ไปที่จังหวัดชัยภูมิกันบ้างค่ะที่ชัยภูมิเนี่ยปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งขับรถกระบะไป
ค่ะ
บอกเด็กปั๊มเลยว่าเต็มถัง เสร็จแล้วก็ให้บัตรเครดิต ยังไม่ทันจะทำธุรกรรมเสร็จค่ะบัตรเครดิตยังไม่ทันจะรูดเสร็จชายคนนี้ขับรถหนีไปแน่นอนนะคะว่าบัตรเครดิตใบนี้รูดไม่ผ่านค่ะ
อืม
รถกระบะยี่ห้อนิสสันรุ่นนาวาร่าสีบรอนซ์เงินขับเข้ามาจอดในปั๊มน้ำมันถนนสายชัยภูมิตะโตนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะเจ้าของเนี่ยก็ลงมาแล้วบอกเด็กปั๊มนะคะบอกพนักงานว่าน้องเติมเต็มถังไปเลยระหว่างนั้นเนี่ยก็เดินลงมาจากรถพอเติมเสร็จก็ยื่นบัตรเครดิตให้กับพนักงานพอน้องพนักงานรับบัตรไปเขาก็หยิบป้ายของทางปั๊มที่วางอยู่หน้ารถเนี่ยเอาไปโยนใส่กระบะท้ายรถนี่ตามนี้นะคะโยนใส่ไป
อ่า แล้วก็
เสร็จแล้วก็แน่นอนค่ะพี่บ๊อบขับหนีไปทันทีไม่รอให้บัตรเครดิตรูดเสร็จนายปริญญามืดขุนทศซึ่งเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันเนี่ยก็เล่าว่าพี่คนขับรถเนี่ยเขาเป็นชายวัยกลางคนผิวเขาจะคล้ำๆหน่อยสวมเสื้อสีเขียวขี้ม้ากางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยเป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาททีนี้จังหวะที่รับบัตรเครดิตมาเนี่ยจะนำไปรูดคนร้ายก็ตามภาพเลยค่ะโยนป้ายที่เป็นป้ายสำหรับวางไว้บนฝากระโปรงที่จะไว้เติมน้ำมันเนี่ยโยนทิ้งไปข้างหลังแล้วก็ขับรถหนีไปเลยพอวิ่งตามไปดูหน้าปั๊มคนร้าย หันกลับมาโบกมือ bye bye ให้เขาด้วยดูสิเป็นคนร้ายแล้วยังจะอารมณ์ดีอีกนะส่วนบัตรเครดิตที่ชายคนดังกล่าวให้มาก็ไม่สามารถที่จะรูดชำระเงินได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ลูกค้าขี่เขามาเติมมาจอดหนานี่
ครับ
มาไปรับรถปกติอะครับ
ครับ
เขาตั้งเต็มทางวีเจ็ดเต็มทางผมก็มาเติม เติมเสร็จผมไปเก็บเงินล่ะเขายื่นบัตรเครดิตให้เขายื่นบัตรเครดิตให้ผมก็เดินไปรูดบัตรเพื่อยี่ไปรูดบัตรมีน้องคนนึงน้องที่ทำงานน้ำกันนะครับเขาบอกว่า ลูกค้าเอาป้ายขึ้นรถขี่ไปแล้ว ก็คือตอนนั้นรูดบัตรแล้วแล้วบัตรว่าอนุมัติแล้วครับผมเห็นแล้วเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาโบกมือให้ไป ผมก็เฝ้าแล่นไปเอามอไซค์ขี่ตามแต่ก็ตามมาทันครับ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบทะเบียนรถนะคะเพราะว่ากล้องวงจรปิดในปั๊มเนี่ยก็จับเอาไว้ได้ไปตรวจสอบดูพบว่าชื่อผู้ครอบครองเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่คนที่ขับรถมาเติมน้ำมันเนี่ยเป็นผู้ชายเดี๋ยวเขาจะออกหมายเรียกมาให้ข้อมูลนะคะว่าใครเนี่ยนำรถไปใช้ก่อเหตุเดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะระมัดระวังกันหน่อยเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีหลากหลายรูปแบบตั้งแต่
ค่ะ อืม
อืม
ขโมยเงินตั้งแต่เติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเงินเนี่ยเยอะไปหมดขโมยของในสุสานยังมีเลย
ค่ะ อืม
นั่นน่ะสิครับไม่น่าเชื่อนะฮะโอ้โหการที่ได้รับบัตรเครดิตไปแล้วกล่าวว่าจะเอาไปชำระ
ค่ะ
ค่ะ
ค่าน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
ชัวร์ๆแล้วว่านี่คือการจ่ายตังค์
ค่ะ
อืม
ปรากฏโอ้บัตรปลอมอีกต่างหากบัตรรูดไม่ผ่าน
ค่ะ
รูดไม่ได้ค่ะ
อีกต่างหาก แบบนี้ก็มีนะครับ